โรงเรียนวัดลาดกระจับ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่ง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบ ตำบลศาลาขาว อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี มีนักเรียนทั้งสิ้น จำนวน เก้าสิบหก คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบ คน โดยมีนางกนิษฐา หงส์เวียงจันทร์ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ภายใต้การบริหารงานโดย ดอกเตอร์สุภาวดี มิสุนา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่ง ในยุคดิจิทัล การศึกษาต้องปรับตัวเพื่อการพัฒนาของผู้เรียนให้มีความหลากหลายและยืดหยุ่น DLTV หรือการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ก็เป็นเครื่องมือที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง
หลายคนคงสงสัยว่าโรงเรียนที่มีคิวครบชั้น DLTV จะมีบทบาทอย่างไร โรงเรียนวัดลาดกระจับมีคำตอบ
DLTV เป็นสื่อประกอบการสอนเพิ่มเติมที่น่าสนใจ ช่วยเพิ่มความหลากหลายในการจัดการเรียนรู้ให้กับเด็กๆ และทำให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเรียนมากขึ้นด้วยค่ะ
DLTV จัดการเรียนรู้โดยครูผู้เชี่ยวชาญ คุณครูสามารถเข้าถึงแหล่งการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย เนื้อหามีความทันสมัย คุณครูสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ
DLTV ช่วยให้เรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้น เพราะมีภาพและเสียง มีเนื้อหาและกิจกรรมอื่น ๆ ให้ทำอีกเยอะแยะเลยค่ะ
DLTV ช่วยส่งเสริมการเรียนรู้แบบ Active Learning นักเรียนได้ปฏิบัติจริง ได้คิด วิเคราะห์ และทำงานร่วมกัน
DLTV ไม่ได้เป็นเพียงแค่การพูดหรือการฟังเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นสื่อที่ช่วยให้นักเรียนได้แสดงความคิดเห็น ฝึกการทำงานเป็นกลุ่ม และให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
จากที่ได้เรียนผ่าน DLTV คุณครูได้แจกใบงานให้พวกหนูทำและแลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนๆค่ะ
DLTV ช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา นักเรียนทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ใด ก็สามารถเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพได้ ที่โรงเรียนวัดลาดกระจับของเรา มีความพร้อมทั้งอินเทอร์เน็ต คอมพิวเตอร์ และจอโทรทัศน์ สำหรับการจัดการเรียนรู้ครบทุกห้องเรียน ซึ่ง DLTV ก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่นำมาปรับใช้เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน แม้ว่าโรงเรียนของเราจะมีครูเพียงพอครบชั้น แต่ก็ยังขาดแคลนครูในบางวิชา โดยเฉพาะวิชาที่เน้นทักษะ เช่น วิชาดนตรี วิชาการงานอาชีพ DLTV ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเข้ามาช่วยส่งเสริม สนับสนุน เติมเต็มคุณภาพในการจัดการเรียนการสอนที่ยืดหยุ่น รวมทั้งสามารถใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาแบบ Anywhere Anytime DLTV จึงไม่ใช่เพียงแค่เทคโนโลยี แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ สร้างโอกาสที่เท่าเทียม ลดความเหลื่อมล้ำ และช่วยพัฒนาคุณภาพการศึกษา ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้ได้ตามบริบทที่แตกต่างกันไปในแต่ละโรงเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนวัดลาดกระจับ มีผลการทดสอบระดับชาติ อาร์ ที และ เอ็น ที มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ จากความทุ่มเทของผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนวัดลาดกระจับ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับดีเด่น จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จึงเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่า การจัดการเรียนการสอนโดยใช้ DLTV สามารถมีส่วนช่วยในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนได้ดียิ่งขึ้น